อิงหนังสบาย
เออมันเสร็จเด้ออีหล่าเด้อเออ
จ้างนี่ให้ชำได้ก็ให้เลยค่ะ โดย
แม่นให้สำได้ก็เอา
หายตอนได้ก็เอา ห้าสิบพัน
เออ อืมอืมอืมตั้งได้บ่ทางหน้าคาดินทรายบ่จักโดยโดยซอยกัน
ช่วยกัน
เออเพิ่นว่า ล้านหกเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยเอาคือเก่าล้านหาคือเก่าสั้นเงินบ่พอแล้วมีเงินแต่ล้านหาหนึง
อืมแมน ปกติก็ล้านหกแสนบ่พอเลย
เออให้
อืม
โดย
จับ
ลูกก็ขอขอบคุณขอบคุณคุณยายหลายๆ ที่เมตตาสงสารซื้อโต๊ะ
กราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุขคนเนาะว่า เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญมาบ้านเฮาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเอามาพบมาเจอกันมื้อนี้เนาะทางสาวบุญกามาเปลี่ยนสะพานบุญให้ทางคุณยายจากจังหวัดขอนแก่นเด้อมื้อนี้เนาะเอามาเป็นเออสะพานบุญให้คุณยายอ่าสั่งโต๊ะหินมาให้ทางน้อง ปูปลาพี่น้องเอ้ย อ่ะทางน้องนี่บ่ทันฮู้ดอกเนาะเพราะว่าทางเฮาบ่ได้บอกก่อนอาจจังได้กะก่อนสิเข้าไปเบิ่งไปส้มน้ำกันก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้คือเก่าคือเดิมเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะที่สำคัญลืมบ่ได้ก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณไปทางคุณยายที่ไว้วางใจแล้วก็ขอบคุณขอบคุณไปทาง เอฟ ซี ทุกทุกคนที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดเด้อขอบคุณขอบคุณทางคุณยายเนาะอ่าจากฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยให้สะบุญ เป็นสะพานบุญให้ให้คุณยายจงสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ อ่าปรารถนาสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อคุณยายเด้อให้อายุมั่นขวัญยืนเป็นโหมโพโหมไซให้ลูกให้หลานตลอดปีตลอดไปสาธุก็ขอให้บุญค้ำนำสู่เด้อขอบุญขอบคุณในหลายๆที่ไว้วางใจพาพี่น้องให้เข้าไปพุ่นแหละไปเบิ่งไปส้มน้ำกัน อ่ะตอนนี้ก็โต๊ะเพิ่นมาฮอดเป็นที่เรียบร้อย ป้า เอาผู้เบาลีสบายดี
สวัสดี
ผู้น้องปูปลาอีหล่าเอาเบิ่งเนี่ยมันยังอันนี้ เด้อเอาเบิ่งเนี่ยนี่เอาลงใส่เด้บาทนี่บาลี
เอาได้แล้วได้แล้ว
ฮะ
ได้แล้ว
ยังละหากะมานี่จักสิเอาลงแม่เจ้าได้ลูก
ลงลงลงฮะ
แม่นี่ขอเอาข้างนี่บ่บาลีนี่บางเตียงนี่
เออเขาเอาหันดักเขาจะว่าข่อยสิเทกันเดือนน้ำ
โอ
ตีกั้นเตือนไว้อยู่นอกก่อนแถวนี้ก่อนก็ได้บ่เลยแล้วเอา
ไว้ไว้หมองได้ก่อนเนาะบาทนี่
เรื่อง
นี่ไว้แต่มองนี่นี่
มาคิดใส่ข่อยได้บาลีเอ้ยเจ้าอยู่นี่ อยู่มาอีหล่าลงมาลูก
เออนี่แหละนี่แหละนี่นี่ก่อนก็ได้นี่
บ่แล้วเจ้ายังย้ายเอาเนาะ
อืม
อ่า
ก็ได้ก็เทกันเจือนแถวนี้
ได้บาลีง่ายบ่
อืม
มันก็ได้
เพิ่นออกกำลังกายเพิ่มนี่
อืม <laughs>
เป็นเจ้าของเฮือนหรอวะ
เพิ่นมาอันนี้นี่ได้เจ้าของเฮือนกับผู้นี้น้อยนี่
หรือเพิ่นเป็นสร้าง โอ
เออเดี๋ยวคุณน้อยนี่
้
อีล่ะเอาหาน้องบาลีนะลูก
เดี๋ยวเรา
เออเอาลงใส่บาลี นี่เป็นหยังเจ้าสิได้นั่งแบบบังแดดเลยตอนแรง
เออนี่ก็ได้เอานี่ก็ได้
พี่เอามาพี่ก็ได้นี่ พี่พี่เอามาพี่
นี่ละฟังนี่ละนี่ฟังนี่
นี่นี่
มันเป็นนี่
ไปบ่ใกล้ดอกสำหรับคุณ
เออบ่ไกลบ่ไกลฉันก็ถอยเข้ามา
พันจอมพลัง
เออ
ไปหรอก
บังได้บังได้
เออนี่ละนี่ละ
นี่แหละนี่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 แม่น
เออนี่ละตรงนี้ละ
เพราะว่าบาลีเราสิเทกันเปื้อนอยู่นี้
เออแม่นแม่น
โอ้ยเพื่อนๆก็
บัด เออ
อืม
เซนแปดสิบเนาะ
บัดแล้วเลยแล้วก็ผู้ดีแบบบังแดดเลย
แปดสิบเซน เออนี่ละ
เออเฮาสิได้บังเงาเฮือนนำอะนะ
ไปนั่งบ่เอานี่ออกไป
เอ้าดีใจวะล่ะ เอ๊ อ่ะอ่ะผู้เบิ่งดูเพิ่นหามนี่
อืมหมดนักดอก
บ่นักบ่ บัด
เบื้องนี้ก็เทใหญ่ๆให้มันคงตัวหินได้เลย
เอาได้อย่าให้มันค่อยได้เฮ็ดอันเที่ยงๆเนี่ยคือค่อยลงใต้แถวข่อยเบิ่ง
อืม เออตอนนั้นแล้ววะ
ปู
เงียงเงียง
คอยน้ำพื้นเออ
อ่า อ่าเสียนดี
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
อืม
เอากวดขี้ดินใส่
ๆเออ
ฮะมึงบ่
อืม
เออเออเออ
แม่นเออ
วัดมือโน่น
เออ
อืม ไหนบอกโอเคบอก
นี่เบิ่งดูค่อยบ่บ่ลี
เออได้แล้วได้แล้ว
เออ
ยังสิย้ายอยู่โอ้ยเทแล้ว
เรื่องแล้ว อืม
นี่
ก็ย้าย
เนี่ยไม่มาเลย
นี่มีไว้ให้พ่อบอนมีบอนบอลีนั่งพัก
อืม
บ่ได้ก็เอาขึ้นมา เมียนหัวหันก็ได้บ่
โดย อืมมีอันอิงอีก
ยิงหนังสบาย
เออมันเสร็จเด้ออีหล่าเด้อ แม่เจ้าไปใช้ลูก อืม ไปหาเฮ็ดบ่ <laughs> เจ้าอยู่กับไผซะลูก
กับลุงดีแล้วก็ลุงแล้วเนาะ
อ๋อ
อยู่กับ
เออเก็บออก
อืม
อืม
โอ้เจ้าของเฮือนเนาะนี่เนาะ
ๆมันมันเที่ยงแล้วบ่เจ้าว่าคอกแคกคอกแคกอ้าวสบายดีเด้อทางนี้
สบายดี
โอ้มาทาสี
โดย
โอ้โดยว่ากับเบาลี
<laughs> โดย
โดยโดย แล้วล่ะ
ฮักกันได้รอบหนึ่ง
อ่าถ้าได้เพิ่นจ้างทานี่
ยังอีกรอบหนึ่ง ฮะ
ถ้าได้เพิ่นจ้าง
บ่จัก
บ่จักเออบ่จักสบายเนาะ
โดยเฮ็ดไปเรื่อยๆ
บ่จ้างนี่ให้ซำได้ก็ให้เลยค่ะ
เออ
โดย
แม่นให้สำได้ก็เอา
หาตอนนั้นก็เอา
ห้าสิบพัน
เออ
หาสิบพันก็เอา
<laughs> ให้สำได้ก็เอาสำนั่นเนาะ
โดย
เลย คักได้เว้าคือลาวนี่ให้สำได้ก็เอาเราว่าข่อยก็มักอยู่ได้ อืม
อยู่ข้างในมัน
อืมอืมอืมตั้งได้บ่ทางหน้าคาดินทรายบ่จัก
อ่ะ
ว่าได้ส่วนดินทรายออก
ได้อยู่ ดินผักให้ห้อง
อืม อืม อืมตอนแรงๆมันก็มีบางเฮือนก็ได้นั่งเลยบ่อยากง่ายก็ได้
พอดีแดดบัง
แม่น
โอ้เอาเขาทาเลยผู้ที่ถือกับจังหวะมันเลย
เออ
เพื่อเขาอีตู่ถกเนาะ
มีครบเบิดเครื่องกินอยู่นี่ ใครต้องการอยากซื้อมาเอาโลดขายให้เลย
ขอก็ได้เนาะ
ขอก็ได้คันบ่อาย
อีตู่ช่องยอดสิ
<laughs> เออได้เมื่อใส่แกงเฮ็ด
ผมบ่ได้เป็นผู้บอกนะเราให้ชื่อ
อ่าคันผู้บ่าวแล้วให้อีซื้อแล้ววะ
บ่
คันคือบ่าวลี่แล้วให้เบิดเลย
ให้ไปเลย
ที่แต่บ่อยากบ่ อืม เรียบร้อยนี่หาผ้าเช็ดเด้อลูกเด้อ มันก็คือตึงดักตึงดักแถะห้องทำไม
เมื่อหาในห้องมีกระดาษมันต้องมีพักกระดาษ
เออ โอ้โห คักคักคักงามเลยเด้บาทนี้ อืม ผ้าซุบน้ำแล้วก็มาเช็ดเด้อปูปลาเด้อ
พุ่นพระแพ้ซื่อๆดอกพระแพ้ห้อง
อืมงานแมนห้อง
นี่งาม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 
อืม ห้องให้เพิ่นแน่ บ่ได้เล่าบ่ได้หยังตีอืมเยี่ยมเยี่ยมได้ปะ
บ่ใหม่ๆงามงามงาม ปวดเบิ่งได้
อืม คัน
เปิดน้ำล้างรถก็ได้นาง
สุดยอด
เปิดน้ำล้างเลยก็ได้เพิ่นว่าเอาผ้าสูบน้ำเดี๋ยวมาเช็ดเด้อลูกเด้อ ทำความสะอาด อืมหาหาเอาผ้าค่ะไปนาง ปูป้าเอาผ้าสูบน้ำเดี๋ยวมาเช็ดออกลูกให้มันเกลี้ยงเออจะได้นั่งติดก้นลุงลี <laughs> เรียบร้อยแล้วเนาะ
แต่ตัวงามแล้ว
โดย
เอ
จากผู้ใหญ่ใจดี
อโห
ทาสี
อ่าทาสีได้จังมือเลยนี่
สองมือเลย
อ่ามาสองมือแล้วติ
โดย
อ่า
ยันพ้นตกอยู่จังหวัดนี้
ย่านฝนตก
เออ
ย่านได้คอยให้อยากให้มันตกอยู่
โอ้
มันฮ้อน
ชิบแล้วสีข่อยติ
บ่บ่เป็นหยังดอก
โอ้ยคราวเดียวมันก็แห้งสี
มันถืออายแดดอายหยังเนาะ
เก่าแก่
เออโหทางลูกสาวข่อยตามตาตามดากมาก็ เอาเข้ามาในก็ได้ลูก
เออพอดีว่าคนขี่รถสวนกินนี่
มาแต่ไสน่ะ มาซื้อปลาแดกมาพริก เออระวังไว้หันมาสวบเด้อ เด้ยน้องเมย์เพิ่นเอาโต๊ะงามมาส่งน้องปูปลา
ลุยแล้วบ่
นี่ เรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อยเรียบร้อย
อืมๆเอาเช้าเมื่อยจักหน่อยก่อนเจ้าก็ได้ เบิ่งเซ็ตเอาเบิ่งดูมองได้มันแตกเปลี่ยนใหม่พวกมันอยู่นี่
อืมเคยจุดน้ำมาเสร็จ มึงโลดมากอกชับมึงโลดลูก
<laughs>
เอามันอ่อนๆเลยที่ว่าของปลอม
เออเขามันแข็งบ่
มันซับลงไปเลยเจ็บมากอกเลยของแท้
ได้
บ่ได้บ่
เออ มันเสร็จเด้อลูกเด้อ
โอ้ยได้เงินงามเลยเด้
เอ อ
เป็นปูปลางามแท้
ไม่เอาหักษาเอา
อื ม เป็นปูปลางามแท้เพิ่นว่า
เอานั่งเลยได้กินข้าวเที่ยงนี่เลยนะฮะ
แม่น
ฮ้อนบ่ฮ้อน
เออ
คงใหม่เด้
ตั้งไว้รูปนี่ล่ะเอาไว้เทิงยันเฮือนนั่นกระเบื้องแตก
แม่นกระเบื้องสิโปก
เออมันบ่คือโต๊ะไม้เด้
อืม
โต๊ะหินอืมไว้ลุ่มนี่ล่ะ เออไว้เทิงนี่ย่านมันนั่นได้ อืมอืม
อ๋อตัวพี่ลึกเนาะจ้ะข้านี่แล้วเอ้า
อืมอืม อืม
แห่ได้ยังบ่ใส่อ่ะ
ไม่ใช่
ฮะ
โอ้
มันบ่มีบ่
นี่นะมี
อืม
แต่บ่ใส่
ใช้น้ำหลัง
เออ
เพิ่นมาใส่น้ำหลังเพิ่นเฮ็ดผงมันไว้อะเด้หั่น
มาใส่ก้วนๆแล้วก็ฉะไปเลย
เออให้มันเร็วนะ
อืม
อืม
มันออกมันไม่ได้มาตีนขี้เคี้ยเลย
เออ
หวานเฮเลย
เบื้องนั้นเทกว้างๆให้มันพุ่งตัวหินได้เลย
บอกกับ
สองเมตรโลด
บอกอันไม่ใหญ่
ไม่ใส่แกงเห็ดแล้วมาถึงแกง
เมื่อใส่แกงเฮ็ดบ่เมียเจ้าไปหาอยู่บ่เฮ็ดนะไปซื้อเอาติ
ยังหาอยู่ตลาดอยู่
<laughs> ตลาดเซโนได้หลายเมื่อหาเด้อ
อืมตลาดสามัคคีไซ
บ่หลายบ่เออ
แมน หลายบ่ให้เว้าถูกเฮ็ดเฮ็ดเพาะเฮ็ดละโงก
เออ
เฮ็ดปวกช่วงนี้
โดย แต่ละมื้อนี่ไปส่งจักเทื่อแต่ละมื้อจักเที่ยว
โอ้ยตามแต่ออเดอร์เข้ามา
เออบางมื้อก็ได้
บ่มีออเดอร์ก็นอนหมดมื้อ
นี่นะ
แม่นบ่
เฮ็ดเวียกอยู่เรือน
กกนี่เอามาใส่แกงให้พวกนัวเท่านี้นี่
มายังอะนะ
เจ้าของมาปลูกไหมนี่
บ่
กกอะไรสมกกสมจีนเด้
เอา
สมจีนเลยจบพอดี
ส้มจีนหรือส้มลาว
กกสมจีน
ใส่
นี่กกนี่ มาปลูกมันนี่เล็ดใส่แกงให้แกงหอนรู้ใบมันซาได้นี่นะ
อ้าว
บ่แม่นสมพอดีบ่
บ่แม่นส้มพอดีบ่บ่ลีนี่
บ่บ่บ่แม่นสมจีนนะนี่สมจีนป่า
จักบ่
เจ้าบ่ตัวให้เบื่อบ่เฮ้ย
บ่บ่บ่
บ่เคยกินบ่
เอ
ต้มหมูเสง
เคยกิน
อ
แซ่บคือหยังอันนี้ล่ะ
ต้มงูสิง
แม่น
ยันเบื่อ
โอ้
อ๋อเด้อ
แล้วแล้วมาอยู่บ้านพนสิมนี่บ่ได้กินงูเด้อ
แม่นนะ
อ่า
ข่อยก็บ่ได้ชูค่อยกินดอกเพิ่นมันคือ
แม่น ป้าป้ามันจ่ายเงินจ่ายคำเพิ่นก่อนบัดนี้
ลำเนาะ
อืม
คนกินงู
อ่ะอีหล่ะ จับกล้องให้แม่ ให้ลูกสาวเป็นตากล้องก่อนนั่งอยู่ไสดีเนาะมานั่งอยู่โต๊ะงามพี่แหล้ว ให้ลูก
คนงามต้องบอกว่าต้องงาม
มาแต่ซื้อปลาแดกซะบ่
ประเด็กกับแป้งนัว
เอออ่ะอ่ะมาจับกล้องให้แม่
เผื่อสิบออกมาได้ทามฮับน้ำตาล
อืมอืม
ติดไม่เชื่อล่าละบาดนี้โอ้
อืม เออเออเออมามามาปูปลามานั่งพี่ลูก
ยขี้ล่าอีกแล้ว อืม
อ่ามานั่งทางกลางพี่เล็กน้อย
มานั่งพี่ลูกมามา
อยู่ทางกลางคุณน่ะ พวกมันห่มเนี่ยมาใกล้ๆอีล่ะเสียงสิบ่ได้ยินช่วงนี้ไม้มันแค้นน้ำ
อืม บ่ไม่แค่น้ำเนาะขี่สาบุญตากฝนหลาย
แม่น
ไม่ไม่กินน้ำไม่
ทั้ง
เออ
แค่
ทั้งตากฝนตากแดดซุมื้อนี่ไอ้ เป็นจังไดยังราคาเก่าราคาเดิม
ปกติก็ขึ้นราคาเลยลูกค้าเก่าเนาะอืมอืมก็เลยขายให้ซ้ำเก่าพู้
อืมบ่ต้องขึ้นดอกเพราะเอาอืมอืม
แต่สวรรค์มาฮอดโพนซิมก็ยังราคานี่ค่าส่งก็บ่มีเนาะ
<laughs> โดยเพิ่นก็แบบว่าเพิ่นก็เข้ามาในสายนี่ประจำเนาะ
อย่าและช่วยกัน แม่น
โดยโดยซอยกัน
ช่วยกัน
เอ่อเพิ่นว่า ล้านหกเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยเอาคือเก่าล้านห้าคือเก่าสั้นน่ะเงินบ่พอแล้วมีเงินแต่ล้านห้าหนึง
อืมแม่น ปกติก็ล้านหกแสนบ่พอเลยเหลือ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม
สิบห้าอ่ะอีละรับเงินลูกให้
อืม จับ อืม
โดย
จับสัวผิดตาเอาเอาจังซี่ซะมันเห็นเนาะ
เออ เออเออโดยโดยเห็นอยู่ว่าลูก
อืม
เห็นอยู่
อ่าทางน้องปูปลาก็ได้แล้ววันนี้ เออหูทางพุ่นก็ถ่ายหูทางพุ่นนะ
อืม เอานั่นก็ยูทูบเบอร์คือกันได้
ว่าเออ
เดี๋ยวไปทางนั้น
อ่ะอีหล่าดีใจบ่บัดนี้อืมฮู้อยู่บ่ผู้ใดซื้อให้เจ้า
โดย
อืม
บ่รู้
บ่ฮู้เลยว่าเพิ่นบ่ได้บอกเจ้าบ่
บ่
แบบมาแบบบ่ฮู้เรื่องหยังเลยบ่นี่
บ่
โอ้แบบบ่ได้ฮู้จักหยังเลยมาทับอึเลย
อืมเออ อยู่ซื่อบ่ได้โต๊ะบักนั่งบักงามๆเลยเนาะกินข้าวกินน้ำนั่งยามมื้อแลง
แบบเซอร์ไพรส์เลยนะแบบ นั่ง นั่งฮ้อนดากก็แบบเย็นน่ะนะ
โอ้อืม
โอ้บ่ได้ฮู้เลยบ่ได้ฮู้ล่วงหน้าเลยนี่
บ่ มีแต่
อืม
คุณยายเพิ่นแชตบอกว่าแม่บุญสิไปแจ้งข่าวดี
บ่บ่ได้แจ้งเลย
อืม
มาทับอึเลย
บ่
อืม
โอ้
ก็ก็เลยฮู้แล้วเนาะคันแม่บุญมาแล้วมีแต่ข่าวดีโลดเนาะบ่มีข่าวร้ายเนาะ
โดย
อืม
โดยอาจจะได้ก็ขอบใจเด้อมีหยังก็เลย
อืมเอาเอาขอบใจขอบใจหลายๆเอามีหามีหยังอีกก็โทรหาอีกเด้อโทรปุ๊บส่งปั๊บคือเก่าหั้นแหละ
โดย โดยว่องไวทันใจเนาะ
ฮ้อนหลายเลยนี่เหือละออกหลายเลยนี่
อ่าอ่าโดยขอบใจหลายๆเนาะอ่า
อืม ไปขอบใจหลายๆ
มีแล้วก็สิโทรบอกอีก
เจ้าเจ้า
อืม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 
ว้าวเย็น
เย็นด่าวะลูก โดยโดยอ่ะดีใจนำได้อละเด้ออืมงามบ่โตะนี่
งาม
ถูกใจบ่
โดย
อืมกะฮู้เนาะคุณยายเนาะลูกเนาะซื้อให้ก็มีแต่ให้เจ้าขอบคุญขอบคุณไปทางคุณยายเลยลูกเด้อเออ
โดย โดย ลูกก็ขอขอบคุณขอบคุณคุณยายหลายๆ ที่เมตตาสงสารซื้อโต๊ะมาให้ลูก ก็ขอให้คุณยายอยู่ดีมีแรง สุขภาพเข้มแข็ง ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี ขอให้เป็นสุขเด้อเข้ามาในชีวิตเด้อ ช่วยลูกเท่าใดขอให้กลับมาร้อยเท่าพันเท่าเด้อ สาธุ
โดยนะดีใจนำทั้งน้องปูปลาแม่บุญก็ดีใจได้อ่าฮ้อนวะลูกไปพากันไปนั่งอยู่ห่มเด้อบัดนี้ดากก็แหมเข้าแหมเข้าเนาะเอองามบ่มีสีเฮือนปูปลา
งาม
ฮะงามบ่ลูกเอ
โดย
อเบิ่งดูผู้
งามคือคนเด้
ฮะงามคือคนว่าซั่นอ่ะเอามานั่งเล่นน้ำกันซะอืมอ่ะถอดเกิบเด้อเฮือนน้องปูปลาติดกระเบื้องได้เออผู้ทางเบาลีเพิ่นก็ได้เว้าว่าสิให้อันยายเพ็ญแต่งเอามองกันได้เราสิให้เจ้า
ให้ยัง
ฮะ
ให้จะไปให้ข่อย
ว่า
เขาพูดแล้วสิให้อยู่แล้วข่อยเราบ่ให้แล้ว
แล้วไปทางใดซะเดี๋ยวนี้
จักถือผ้าไปหาเฮ็ด
ถือผ้าไปหาเฮ็ด
เออทั่วไปหาเฮ็ด
โอ้เพิ่นได้ไปสั่งมาสู่เจ้ากินมื้อนี้
บ่มีหยังข่อยซื้อปิ้งไก่มาแต่ตลาด
โอ้ โอ้โห
อ่า
มาเทกันเปื้อนให้อืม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 โดยอ่าตามสบายเด้อบาลีเด้อ
เลยเลย
อ่าทางบอลีมาเทกันเปื้อนให้ อ่าโอ้ งามเด้สีอันงามบ่เจ้าอะ
เหมือนเลยงาม
จะมักอยู่บ่แบบนี้
มาก
มักอืมสีเสื้อปูปลาเลยค่ะ
ลุงเหิมว่าคือซาสิคือค่ะว่าน้องปูปลาเลือกสีคือรถลุงเหิมนี่งามแน่นอนว่ะ
เอ ออันน่ะสีรถลุงเฮือบ่นี่อืมเจ้าเลือกเองวะนี่
โดย โดยเพิ่นถามแต่มื้อที่เพิ่นสิไปซื้อสีเพิ่นถามว่ามักสีใด
เออ อืมอืมเพิ่นสิไปซื้อสีแล้วเพิ่นถามเจ้าว่ามักสีใด
โดย
เออเจ้าก็เลยบอกว่าสีนี้เจ้าฮู้ว่าว่าสีหยังอันนี้
โดย สีเทา
สีเทาอืมเทาออกเข้มๆเนาะ
โดย ลุงจะเอาไปกินหมักถั่วมาหมักถั่วติดเขียวไปจัก
เอ๊ะ <laughs> บ่ได้เมื่อวานพากันไปหาเห็ดหลงป่าซะบ่
มาหอดพี่ หยางมาเอ้ามันโลโลเลยเลย
อืมพากันระมัดระวังเด้ออีหล่ะสิพากันไปทางใด
บ่ไปแหละจุเฮาว่าหาเห็ดบัด
อืม
สิไปแต่หาหน่อไม้ถ้าไปเลยเนาะ
เขาเขาคนเอาบีว่ะ
ฟังเด้อแม่บอกคันไปก็ต้องไปกับคนผู้ใหญ่แบบเพิ่นรู้จักป่า อืม
คนคน
คนเอาบีบ่เขาบอกคนเอาบีบ่
อืมฟังแน่ลุงลีถามคนอาบีบ่ล่ะวะ อาบีอยู่ไส
แล้วเขาบอกเรื่องเราคนเอาบี
อาบีอยู่ไส
เอาแต่บีฮีเขาบอกบ่
อ๋อ
เอาข่อยว่าสิได้ก่อยเนาะ
<laughs> ลุงลี
ว่าว่าคนเอาบีกูว่ะ
เออ
โอ้เขาเอาแต่บีบ่ว่าฮีเขาบอกบ่ว่ะ
เออเออเออ เอาแล้วเจ้ามีให้เขาอยู่บ่
เอาคุณลูกคุณหลานแน่เนาะเอา
โอ้ยเนาะเจ้าก็ได้เขาบ่เอาเขาบ่อยากได้แนวหนึ่งจะไปให้แนวหนึ่ง
ว่า โอ้
เออแบบเขาอยากได้เฮ็ดไปสิเอาหน่อไม้ให้เขาเขาสิเอาบ่
แล้วเพื่อเขาว่าเช่นเขาก็แล่นก็มีได้
เออเจ้าหนึ่งเข้าบ่น่ะฟ้าเลนเนี่ยไฟไหม้หวดบ่
บ่มันเละไปหมดเนาะ
เออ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 
ลูกนังเขาแล้วแม่
อืมอืม
นึ่งข้าวสู่ลูกกิน
โอ้หนึ่งข้าวสู่ลูกสาวกินแม่บ่อยู่ แม่ไปหาเฮ็ด
แม่ไปหาเห็ด
เออก็ดีแหละลุงลีเราใจดีบ่
ว้าวตัดแล้ว
ปูปลาลุงลีเจ้าใจดีบ่
โดย
อืม
มือตามนั่นแหละอีเมเก็บมะเขือเพิ่นประมาณครึ่งทุ่งย่างฝากเมื่อน้ำลุงเหิม
เออ
พอดีตอนเช้าลุงเหิมมาเพิ่นก็เอากบมาให้หาโต
โอ้ ปกติกลับบ่น่ะ เพิ่นเอากบมาให้ห้าโตว่าซั่น อ้าวว่าแม่เฮาฝากมะเขือมื้อให้ลุงลีว่ามื้อเช้ามาเพิ่นก็เอากบมาให้ห้าโตแล้วว่ะ โอ้ลุงลีเราดีเลยดุคือหยังนี่
ว้าวเจ็บสั่นแล้วตัด
อืม
แจ้งเอาอยู่เลยเนาะ
<laughs> พอแต่งเอาอยู่ได้เพิ่นแต่งอยู่แล้วมะเขือสามสี่หน่วยนี่แหละ
เครือช้ำหน่วยใช่
เออกระดองก็ได้ <laughs> โอ้แม่เจ้าไปไปบ่เพิ่นบ่อยู่ติลูก
โดย
อืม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 
ไปใช้บ่รู้เพิ่นบ่บอก
อืมไปแต่เช้าพุ่นบ่
พอดีตอน ไปประมาณ
อื ม
แปดเก้าโมงสิบโมงอะ
อืมอืมอืม
เพิ่นบอกว่ามาเข้าเด้อแล้วก็มาเข้าแล้วก็เรื่องนี้เราก็เอาเข้าไปหนึ่ง
อื มอืมอืมอืม
โอ้ยร้อน
โดยฮ้อนบ่ลูกไปซะน้องเมย์เจ้าสิไปเมื่อก่อนแม่ก็ได้เด้อลูกเด้ออ่าสบายดีป้าลุงเด้อลูกเด้อเออไปเดี๋ยวแม่ตามไป
โดยโดย อ๋อ
อืมเพิ่นมาแต่ซื้อปลาแดกข้างนอกเพิ่นก็เลยเห็นแม่เพิ่นก็ตามมาเลยซั่น ไป
อืม
อืม
คนนี้แปลกๆแปลกๆยิ้มเปิ้ลยิ้มเป้ยเออแม่
หืม อ่ะเราก็อารมณ์ดีทุกมื้อเด้เดี๋ยวนี้
โอ้ เป็นดีมีวัน
สงสัยเรากินตูดไก่อยู่เราอารมณ์ดี
แม่นบ่แม่ซื้อตูดไก่มากินบ่อารมณ์ดีนะ
เรากินตูดไก่เราก็อยากอารมณ์ดี
เออสิลองลอง
อ่ะสมือนี่ก็อารมณ์ดีอยู่บ่แม่นบ่ป้าเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่งตาลุงลีเฮ็ดหยังอะน่ะปูป้า ฮะ
ไปเอาแน่หรอ
เจ้าสิเฮ็ดหยังอะน่ะ
สิเอาอันนี้ไป
โอ
ให้มันให้มัน้ทุ่มอีกก็สักหน่อยก่อน
อ่าอ่าอ่า
มันมันเป็นเขามาวัดได้มันเต็มหัวรถ
โอ้
มันโดด
ตอนเช้าบ่ได้นึ่งบ่
เข้าคนยัง คนว่ายังว่าเจ้าบ่มาเพิ่นอ่ะ
อืมเราก็เลยบ่ได้นึ่งเพื่อ
ตอนตอนเช้านะอุ่นข้าวเย็นแม่
อืม
อุ่นข้าวเย็นก็เลยไปนึ่งข้าว
อืมอืมอืมจักหน่อยจังช่วยเราว่ะ
เอาที่เขาไปไว้
อืม
เดี๋ยวเออ
โดย
เอาใส่สองทิปเอา
แล้วบ่มื้อนี้ทาสี
แล้วอยู่
ว้าวทางนั้นกัน
อืม ลำบ่นี่
ครับ
เอา
เดี๋ยวที่สอง
โดย
ที่สองที่สามเลยนี่
อ่าอ่าอ่า เที่ยวที่สามได้จักทางซื้อมานี่
สาม
อ๋อ
เอาแห้งบ่ได้มันสิเลอะ
อืม
มันบ่มีแนวขึ้นไปเก็บอีก
บ่มีห่านบ่
มันบ่มีอันบันไดเหล็กอะไรบันไดลวดอะไร
อืม อันนั้นเด้อันที่ว่าเพิ่นงอยอันอิหยังเพิ่นเอิ้น
ทำงาน
อ่า
ต้องคอยนั่นเอา
เออมันเสร็จเด้ออีหล่ะเด้อเพิ่นซื้อให้อย่าให้มันล่มเด้อถ้ามันล่มนี่มันหักเด้อ
เป็นปูน
บ่ว่าดอกเธอจะจ่อยไปหนังมันโลก
บ่แล้วยันว่าหันนี่แล้วมันล่มระวังก็มันล่มนี่มันสิหักเริ่มเป็นหินเด้ลูกมันบ่แม่นไม้เด้
บางทีมันก็ขี้ดินมันรวม
อืม แม่นคันว่ามันเด้งเด้งก็หาแนวห้องเด้อ
โดย
แนวห้องขามันขึ้น
ถ้าเป็นใหม่แห้งฮักเร็วและคันสมมุติอันนั้นมัน
อืมเฮาหักษาเอามันก็ได้ดน นี่เวลากินข้าวกินน้ำโอ้จะได้ก็เงาเฮือนทับนี่ก็
โดย อืม
คักแล้วนี่
กินข้าว
เออนั่งกินข้าว โอ้ ยังจมยังเด้บาลี
ไม่หวะ
ฮะ
ไม่แป้นอยู่ที่ก็เราบ่เห็น
ให้แป้นยังอะนะ
แป้นที่ใส่เทนี่แล้ว
โอ้
ก็เราบ่เห็น
อืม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 พี่ อืม
งัวมาอีกแล้ว
อืมงัวมาอีกแล้ว
หาหอบแล้วจะเช้า
อืม
แม่บ่ฮ้อนบ่คือบ่ใส่ผ้าปิดปาก
บ่เป็นหยังแม่นะอืมอืมผู้ ว่าอยากกินน้ำบ่ โอ้เบิ่งย่างว่าเบิ่งมักพริกอะเครือก่อนปูป้ามาพี่ลูก โอ้เบี้ยมักพริกเอามาให้ใช้อันนี้ อ่า
แม่เพชรเราชื่อมาผิดมากเราก็ว่า
โอ้พี่ เราปลูกมักเพชร
เป็นกลางโก
อืม
มันแดดมันอยากเหี่ยวนะ
อืมอืมอืม
แต่มะเขือน่ะมันใบเหี่ยวแต่หมากมันยังงาม
เจ้าคือบ่ปิดออกขายลูกอยู่ตลาดนี่ มันใหญ่ละปิดออกขายโลด
ของคนกาถ้าขี่รถไกลเขาก็ฮอชื่ออยู่ได้น่ะ
อืม
ไอ้เฮ็ดเราก็เก็บขาย
บ่มีบ้งบ่นี่
บ่งบ่มีอยู่นะ
วาย
เมื่อกี้เออมือ
ว้ายล่ะปูป้าล่ะตัวเขียวบางใหญ่นึงน่ะอือ
ไม่ใช่
เนี่ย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 ที่ก็ไปอีตูนะ เฮ้ย เฮ้ย
อ๋ออันนี้
ว้าย
เด้อยู่ไหนน่ะลุงลี่ไอ้จอยมาหา
มาเลย สบายดี เฮ้ยไปไปไปแม่บ่ย่านได้บ้งนี่ โอ้หมักหมู
<laughs> หมากใหม่ได้หนิไหมมัน
โอ
เมื่อ้นานมากินกระดุงเหือหมากประมาณสามไม้
เอาไป ไปจัดการเด้อปูปลาเด้อแม่ย่านเด้อ
การบ่
เจ้าบ่ย่านบ่
บ่
เฮ้ย
ลูกนี่นี่เฮ็ดนี่
ข่อยย่าน บ่ได้เฮ็ดปวงเนี่ยบ่
ไปเลย
ประมาณคือกระเจ้า
บ่คือประมาณ
ไปกินเขาที่ไหนชวนอยู่
เออ
อืม
ปลูกปลูกมันบ่เลย
มันมันมีติวมา
<laughs>
ภาษาคุณว่ามันมีติวมา
ว่าโอ้พี่เบาลี่หนึ่งเข่า อ้าอ้าอย่ามาใกล้ค่อยปูปลาเอาบ้งมาใกล้ๆแม่เด้อลูก อืม
มาข่อยอยากบุกเล่นเลย
อันนี้ใกล้ๆอย่ามาใกล้ค่อย อู้ขอยย่านบ้ง
จะกินอะไรมานะ
ไป เข่าซิกแล้วบ่
ขอนั้นสิกแล้ว
อ๋อ
ถ่ายตอนเป็นช่วย
เลย
แม่กินน้ำบ่
ฮะ เลยเลยเอาเอามาตั้งเมียนลูก
มากับได้
บอลี่ก็บ่ไปหาเฮ็ดปวกมาแน่
โอ้ได้แล้วเนี่ย
แต่เก่าเจ้าคือมานแท้
เขาได้เงินหาห้าแสนปีนี่
ขายเฮ็ดบ่
เออ
โอ้ดีแล้วเนาะได้เงินหาแสนเนาะเจ้าได้ได้จักแสน
ไม่ได้จะน้ำมันเลยปู่
<laughs> ว่าเออโห
จะหันไปก็
กำลังเทกันเปื้อน
จะหันก็ไปหา หาลำเก้าหมูช่ำหันกะ
บ่เขาเอาบ่เบิด
เขา
อ
เขาบดื
มอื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 ม
เป็นมาแล้วว่าเขาโอ้อะไรไปหา
เดี๋ยวจะเจ๊พื้นมาเนี่ย
อ่า
ปสิเทกันเปื้อนเด้
เพื่อน
อ๋อ
อืม
เขาอยากกินเด้อนะ
อืม
มันเป็นมาตากแดด
ตั้งไว้โฮมก็ได้ลูกพี่ต้องตั้งไว้เฮือนพี่พี่พี่ก็ได้ เออ
เดี๋ยวจะมาตู้เก็บพัดเขียวเลย
แม่น
ไม่ได้อยู่อยู่
จะพันเขียว
นี่ทั้งนาไงเออ
อ่ะอ่ะใครหยินมาให้แม่ดูแม่สิกินน้ำเย็นๆจักบาท
เออ
แบบ เอากินข้าวก็ได้จะพัดเถอะ
เมื่อยคอดิ
อืม
อืม
กินข้าวก็จะพัดเพราะว่าใช่บ่ถือสูตรก็แล้วแล้ว
หน้าหวานโลด
อ่ะอ่ะพี่โอ
คุณเดินไปใช่จ้ะ
้
ฮะเดินน่ะเพิ่มไป
โต๊ะโต๊ะตัง อ่ะอ่ะอ่ะงามบ่
โอ้โลกไปเลย
อืม
ว่าใช่
<coughs> งาม
เจ้าใช่แล้วว่ามันไป
คุณยายเพิ่นฝากมาให้เนาะอาจังสั้นแม่บุญกะดีใจนะแม่บุญสิกลับก่อนเด้อลูกเด้อไปเวียกก่อนบัดนี้มื้อหน้าพุ่นแหละสิแวะมาใหม่
โลกมันอยู่ซ้ายเช่าเลย ว่า น้ำมันแล้วแกน้ำมันเออ
อ่ะ สวยงามสวยงามโต๊ะก็งามเพื่อนก็งาม
อย่า
คนก็งาม
แล้วแล้วเลย
เอออ่ะแม่ไปแล้วลูกหล่ะสบายด
ไอ้ พ่อนี่เลยียานะ
สบายดีเอาไปก่อนเด้อไปก่อนเด้อ
โดยโดยสบายดี
โดยผู้ทางเบาลี
ไป
ไปสิไปเวียกเลยได้บัดนี้
สบายดีสบายดี อืม
ไปก่อนเด้อผู้นี้ก็ได้
โดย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 กินน้ำเย็นจักบาทก่อน
โดย โดยโดยผู้ทางเบาลีก็ได้
คนช่วยทุกเช้าทุกแรง
อืมอืมมาสวยแห้งสวย นะวาลี
อ่า
มาสวยก็สวยมาคำก็คำ
สวยสวยมาทำคำ
โดย <coughs> เลยเป็นเท่เลย
มาเช้าแล้วเฮานะ
อืมอ่ะโอเคนะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ทางสบุญก็ขอบบุญขอบคุณ ไปทางคุณยายเนาะ อ่าที่ไว้วางใจมอบเวียกมอบงานให้ขอให้คุณยายจงอยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อคุณยายเด้อปรารถนาสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนา ขอให้คุณยาย อายุมั่นขวัญยืนเป็นโฮมโพโฮมไซให้ลูกให้หลานตลอดปีตลอดไป ว่าคุณยายปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ ดังสมมุ่งมา่ปรารถนาขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจมีแต่ความสุขความเจริญยายให้มาสำใดกลับคืนไปหาลอยเท่าพันเท่าเด้อท่านมือเศร้าไล่เข้ามือแดงสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาพาจากไปก่อนพบกันในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสำบายด
ก็ก็เลยให้อยู่ครบอยู่ป่าเฮ็ดบ่เฮ็ด เออ เออ
ี